โรงเรียนบ้านห้างสูง ตั้งอยู่เลขที่ 7 หมู่ 3 ตำบลห้างสูง อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 ปัจจุบันทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 110 คน โดยมีบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการครู 8 ท่าน ครูอัตราจ้าง 1 ท่าน ครูประจำชั้นอนุบาล 1 ครูมณีการหมิงทอง ครูประจำชั้นอนุบาล 2 ครูปียาพรแก้วฝ่าย ครูประจำชั้นอนุบาล 3 ครูอุษาจันเจริญ ระดับประถมศึกษาตอนต้น ครูประจำชั้นป .1 ครูวิภาพรเกตวัฒถา ครูประจำชั้นป .2 ครูกิตนภัทรคิดโสดา ครูประจำชั้นป .3 ครูชลดาเกตวัฒถา ประถมศึกษาตอนปลาย ครูประจำชั้นป .4 ครูคณินบัวบุญ ครูประจำชั้นป .5 ครูชลดามานะอวยพร และครูประจำชั้นป .6 ครูชุตินันท์เกษมสุข ภายใต้การบริหารงานของนายธราพงษ์ผาสุขดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้างสูง เกตวัฒถาประชานุเคราะห์ การจัดการศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านห้างสูง พัฒนาและยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของผู้เรียน จัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถทางการสื่อสารภาษาไทย อ่านออก เขียนได้ อย่างเหมาะสม จัดการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหา และใช้เทคโนโลยีเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการในภาคเรียนที่ 1 นี้ โรงเรียนบ้านห้างสูงได้มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรปฐมวัย และตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามเป้าหมายของหลักสูตร โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชา รวมถึงความรักในท้องถิ่น สร้างทักษะในการประกอบอาชีพ โดยส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ อย่างเช่น การจัดจำหน่ายผลผลิตของโรงเรียน โดยใช้สื่อสังคมออนไลน์ มีการจัดให้ห้องเรียนแต่ละห้องมีคอมพิวเตอร์ เพื่อให้นักเรียนได้ search หาข้อมูลในการเรียนรู้ และค้นหาสิ่งที่นักเรียนสนใจ ในภาคเรียนที่ 1 นี้ โรงเรียนห้างสูงมีการดำเนินกิจกรรมที่หลากหลาย ดังนี้ กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมวันสหกรณ์ออมทรัพย์นักเรียน กิจกรรมพิธีไหว้ครู กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน การจัดนิทรรศการและการนำเสนอโครงงานคุณธรรม กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ และวันสุนทรภู่ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนบ้านห้างสูง กิจกรรมวันอาเซียน กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ การศึกษาเรื่องเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้าภูฐาน กิจกรรม CSR บริษัท QMB จำกัด กิจกรรม CSR บริษัทไทโทเค็นเทอร์โมจำกัด และมีกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านห้างสูง ได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมภูมิทัศน์ ภายในสถานศึกษา การได้รับการสนับสนุนสร้างทางเดินจากบริษัทไทโทเค็นเทอร์โบจำกัด การปรับปรุงซ่อมแซมโรงรถ การปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำนักเรียน การได้รับความอนุเคราะห์จากการไฟฟ้า ในเรื่องของการตรวจสอบระบบไฟ และการปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียน
โรงเรียนบ้านห้างสูงเกตวัฒาประชานุเคราะห์ ยินดีต้อนรับค่ะ
วิวห้องน้ำโรงเรียนบ้านห้างสูงจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
มัวแต่แอคไปดูได้แล้ว
ห้องน้ำสะอาด
ถูกใจวัยรุ่น
หวานเจี๊ยบ สะดวกบริการครบครันค่ะ
อุ้ย สบาย ขับถ่ายคล่องคล่อง สายฉีดใหม่พร้อมใช้งาน
ถูกสุขลักษณะ หอมหอม
ห้องน้ำสะอาด
ตื่นตา
ตื่นใจ
รางวัลความภาคภูมิใจของนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการประกวดเขียนเรียงความเนื่องในวันสหกรณ์นักเรียน ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้มีผลการทดสอบวิชาคณิตศาสตร์ ด้านการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน รางวัลความภูมิใจของครู เป็นครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ด้านการคิดเลขเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่มีนักเรียนได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนเต็ม เข้าร่วมพิธีมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ องค์กรและบุคคลต้นแบบทางวัฒนธรรม ได้รับรางวัลในระดับดีในการประกวดวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้รับผิดชอบการดำเนินการ โครงการเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ความภาคภูมิใจของโรงเรียน เป็นองค์กรรณรงค์ส่งเสริมการแต่งกายด้วยผ้าไทย และผ้าพื้นเมืองของจังหวัดชลบุรี และผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม 3 ดาว
จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจของบุคลากร โรงเรียนบ้านห้างสูงเกตวัฒาประชานุเคราะห์ ตลอดจนได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การดำเนินงานด้วยความเอาใจใส่ในของทุกภาคส่วนทำให้โรงเรียนของเรามีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่นนำมาซึ่งความภาคภูมิใจหลากหลายกิจกรรม ก่อให้เกิดคุณค่าและคุณประโยชน์แก่การพัฒนาการศึกษาต่อไป
ยิ้มโบกมือ